นี่แกต้องการอะไรจากพวกเราก็บอกมาดิ
เห็นพวกมึงปกป้องกันเองแล้วมันน่าสมเพชว่ะ โดยเฉพาะมึงไอ้อาโป ที่ถูกไอ้อสุนีคนที่มึงนับว่าเป็นเพื่อนรักหักหลัง
ไม่ว่ามึงจะพยายามปั่นหัวพวกกูมากแค่ไหนกูก็ไม่เชื่อ
งั้นคงต้องให้พวกมึงเห็นด้วยตาตัวเอง ผู้เสกหา สัทาวะ หาริ ผู้เสกหา สัทาวะหาริยา ผู้เสกหา สัทาวะหาริยา
มึงไอ้กาลการ มึงทรยศต่ออาณาจักรผิดคำสาบานที่จะร่วมกันดูแลเมืองตามพรลิง
มึงรู้ไหมว่านี่อะไร ดาตุลา ดอกไม้พิษ เอิร์ธ
ครับอาจารย์
เฝ้าพวกมันไว้
ได้ครับ
ศิวัตร อดทนไว้นะ